สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะพานักเรียนมาอ่านบทอาขยานนะคะ บทอาขยานเป็นบทที่นักเรียนจะต้องอ่านในระดับชั้นป.5 ก็คือบทอาขยานเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ ในบทอาขยานบทนี้ นักเรียนจะต้องอ่านเป็นทำนองเสนาะ เพราะว่าบทอาขยานบทนี้เป็นบทร้อยกรอง เรียกว่ากลอนสุภาพ บทร้อยกรองคืออะไรคะ บทร้อยกรองก็คือถ้อยคำที่นำมาเรียบเรียง ให้ตรงกับกฎเกณฑ์นะคะ ตรงกับฉันทลักษณ์ที่กำหนดนะคะ นี่การอ่านบทร้อยกรองเนี่ยต้องอ่านเป็นทำนองเสนาะ การอ่านทำนองเสนาะ คือการอ่านให้ผู้อื่นฟัง จะต้องอ่านออกเสียง เพื่อให้ผู้อื่นฟังแล้ว ได้รู้รสถึงความไพเราะความงามนะคะ ถึงเป็นการเล่าเรื่องให้ผู้ฟังฟังนะคะ ผู้ฟังฟังแล้วก็จะเกิดอรรถรสนะคะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเพราะพริ้งเสนาะโสตนะคะ ฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกการอ่านทำนองเสนาะนะคะ อ่านทุกวันค่ะ บทอาขยานนี้ต้องอ่านทุกวันนะคะ บทอาขยานบทนี้อยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่1เรื่องสังทองก็ตอนกำเนิดพระสัง แต่เรายังไม่ได้เรียนหนังสือวรรณคดี เราจะเรียนเมื่อเราเรียนภาษาพาทีจบไปแล้ว2บท แล้วก็ตามด้วยวรรณคดี1บทนะคะ แล้วคุณครูก็จะมาพูดถึงรายละเอียดเรื่องสังทองให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่ง นักเรียนดูใบงานที่คุณครูแจกไปจะเป็นบทอาขยานเรื่องสังทองนะคะ ด้านหลังก็จะมีแบบฝึกหัดคัดลายมือ เมื่อนักเรียนฟังจากวิดีโอที่คุณครูจะให้นักเรียนฟังแล้ว นักเรียนต้องคัดบทอาขยาน1จบ คัดด้วยดินสอตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังวิดีโอนะคะ แล้วก็ฟังเสร็จแล้วฟังหลายๆรอบ ฟังแล้วก็คัดลงในใบงานมาส่งคุณครู อันนี้จะพูดถึงแบบฝึกหัดที่ตรวจเสร็จมาแล้วนะคะ บางคนนะคะ น่ารักมากเลยทำได้ดีมาก เขียนหนังสือสวยงาม บางคนไม่สวยงามแต่เขียนด้วยตัวบรรจงมีระเบียบ แต่บางคนหวัดมากเลยค่ะ อ่านแทบไม่ออก แถมทำไม่ครบด้วยค่ะ ภาษาไทยของคุณครูมี4ครั้ง นักเรียนทำมาให้คุณครูแค่ครั้งเดียว บางคนทำ2ครั้งนะคะ ครูก็กลับ ให้นักเรียนเอาไปทำมาส่งให้ครบนะคะ เพราะว่าเป็นคะแนนเก็บทุกครั้ง แล้วก็ส่วนใบงานของสัปดาห์นี้คุณครูก็เก็บคะแนนเป็นคะแนนเก็บด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนทำให้สวยงามนะคะ ทำดีๆลูก ให้มองดูแล้ว น่าตรวจนะคะ ผู้ปกครองก็จะได้ภูมิใจในตัวนักเรียนด้วยนะคะ เราพร้อมที่จะฟังบทอาขยานบทที่1 สังทองตอนกำเนิดพระสัง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาตอนปลาย สังทอง ตอนกำเนิดพระสัง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล่าวเป็นหนักหนัง เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิษสมัย พระคุณลำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้า อยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดานพระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวาง จะเห็นใครไปมา ก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหก ที่ตกดิน พันพินลอบลับ ขยับนิ่ง เหลียวดูผู้คน ชนนีจะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลา ไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพลางไม่ห่างดู